เฮ้ยเสียงอะไรลูก เพิ่นไปขายเสื้อผ้าบ่ เรามาดู เฮมิ่งครับเฮมิ่งกำลัง นอนเล่นอะไรนะ มิ่งเขามีของเล่นเยอะมากเลย โอ้โห นอนตรีตรีนู่นน่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยนะโอ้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 ไปใช่นั่น อันนี้เร็ว เฮ้ย ดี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  เย้เป็นไงนี่ไหม เอาละครับอยากเล่นสายยางแล้วโอ้ ไล่ไก่ไล่ไก่ไล่ไก่ เฮ้ยเฮ้ย เอาหมุนในปุ้ยครับ ย่าเราไปใส่
ไปบ้าน
พี่เล็กบ่
แล้วก็ป่วยอยู่บุรีรัมย์
เบิ้งผู้ใดเมียพี่เล็กเหรอ
ไอ้เรื่องก็ได้เข้าโรงพยาบาล
แมนบุรีรัมย์เหมือนกัน ผ่าตัดมดลูก ดูดาวก็นอนอยู่นู่น โฮโน่ หางยาวจนขาดหมด
เออขาดเยอะเหยียบ
หางยาวจนขาดหมด
ไป
อันน่ะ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  โอ้โอ้ no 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 อยากแยกอยากเล่นเอง เอามานี่พ่อใหญ่พริก พ่อใหญ่พริกเอาของผมมา เย้ดูหางดีหางดีอ่ะ เย้ ไงเนี่ย โอ้ ปั๊บเรียบร้อยครับ โรคขาอ่อน โอ้โห เดี๋ยว ออกแล้วแป้ว แป้ว โจ้ ไม่พริกเอามาไม่พริกเอามา น่ะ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 เรียกว่ามาบ ชุบ โอ้ โอ้ ไอ้ผูกนี่บอกพี่ใหญ่ไอ้ผูกบ่ ปั๊บเรียบร้อยครับ โลกขาอ่อน โอ้โห เดี๋ยว ออกแล้วแป้ว แป้ว โจ้ ไม่พริกเอามาไม่พริกเอามา น่ะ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 เรียกว่ามาบ ชุบ โอ้ โอ้ ไอ้ผูกนี่บอกพี่ใหญ่ ไอ้ผูกบ่ เริ่มจะปุ๊กแล้วฮะ ไม่มีอะไรจะบรรยาย เอาลูกบะขึ้นติดดากเอาติดดาก เอาติดดาก เอาลูกบะขึ้นเอา อึด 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 นี่พลิกซะนะนี่พลิกซะแค่นี้เอา อึดอ่ะโอ้ห้องแล้ว แม่ดันขึ้นได้แม่ มิ่งบอกให้แค่หลอกครับผม อืม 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 หนี หนีเพื่อน หนีเลยหนีเลย ไป โจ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  โจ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 โห โอ้ แข็งแรงดีอะ แรงดีด้วย เล่นไป เอาคานไปอื้ออื้อ อื้อ โอ้โหเตะแม่ซะแล้วเตะ เพิ่นไปขายเสื้อผ้าบ่
ไป เบิ่ง
แล้วบ่ได้ถ่ายคลิปเสมอเพิ่นบ่ ถ่ายยามเช้า
เออไป
อ๋อ ยามแลงกลับมาทันเนี่ยก็ถ่าย ที่บ่
บ่มาบ่มาดอก
อ๋อ
อยู่เศร้าจ้ะ
เช้าก็2-3คลิปจังไป เฮ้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  เฮ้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  โอ้ผุนบักดาวก็ยกขาอยู่พุ่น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  คันครับคัน อึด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  เอาคิดดีเอา เสร็จพริกก็จะเอาไปผูก เข้า โรงช้างแล้วนะฮะ ไป ให้มิ่งไป แม่นี้แล้วไปนั่น เฮ้ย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 โอ้ยันแม่นี้ยันแม่นี้ เข้าก่อนแม่นะครับ คันคันดาก โอ้ยเนาะ มันกระดีกระด้าเหมือนเราตอนเด็กๆเลยนะ นะฮะส้มในพริกนะครับ หยอกไป ถูเอาถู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 เอาถูถู อึดอัพอึดอัพถูถู อึดอึดโอ้ยจะขั้นมามิง อืม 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 คันดากครับคันดาก FC เกาให้หน่อย จะให้ของฝาก เป็นขี้โคลนนี่ฮะ พอ2 เดือนเริ่มตะปุละเห็นไหม สันหลังกลางเริ่มแบบ มีหลุมละตรงนี้เริ่มเป็นหลุมแล้วอ๋อมานอนโชว์อีก โอ้ยอะไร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  อะไรโอ้ท่าอะไรเนี่ยโอ้ โอ้โหดินเต็มหน้าพี่เสือเลย โอ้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  โอ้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 โห โอ้เอาทำอะไรน่ะ เอาเอาเอาโอ้โหโยนใส่ครับ เอา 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 เอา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  เอา เอา มีแห้งไหล ไข่มีแห้งไหล พวกขี้ดื้อ อืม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  อืมอืม อืม อืม เสียมิ่งเสียมิ่ง อืม คอยจะซุปแป้งทอด เอาน้ำมันมาเร็ว เอาน้ำมันมา ซุปบักมิ่งทอดก่อนนี่ เฮ้ยเสียงอะไรลูก อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม มาแล้วพญาพริกมา ใส่ไว้แล้ว ก็จะปิดไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะ เดินไปเดินมา ออกไปข้างนอกแม่เขาจะอยู่ไม่เป็นสุข ดูนะครับนี่ โอเคนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่อง พลายมิ่งมงคลไม่หางดี ด้วยนะครับสวัสดีครับ